สวัสดีครับผมเซียนขาครับผม
ครับครับ ครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับคนมีโชค FC คนมีโชคครับครับสวัสดีครับ
<laughs> คือว่าแตกคักแตกแน่แตกบนแตกล่างแต่งวดที่ผ่านมาแหม
ครับครับแมนอยู่ครับแมนอยู่ครับผมตัดเหรียญด้วยครับแมนอยู่ครับ
ครับ
ผมให้ไป819ครับ แต่
สามตัวให้819
ครับให้819ครับ
ครับผม
ให้ต่องวดเลยครับ
อืมโอ้ผมก็
ให้ทางช่องเพิ่นไปครับ
ครับ
ผมกระทาเจ้าอยู่ขันเจ้ามามึงก็สิแตกด้วยดอกผมว่าเลขผมก็เอาอยู่
<laughs> โอ้ก็แตกแล้วเนาะกันให้ปันนั่น
ครับ
เดินทางไกลครับพวกครับอันงวดที่ผ่านมาไปไปมามา หลายหม่องหลายบอลครับ
ครับ
ก็เลยบ่ได้โทรหาเชียงขา
ผมแต่ผม ครับผมขนาดช่องผมเองผมยังไม่มีเวลาลงเลย <laughs> ผมให้เพิ่นสัมภาษณ์เอาไป
อ้าวบ่
เพิ่นก่อนก็บ่ได้ติดตามเช่นคากับเบิ่งในช่องคนไม่โชคคนไม่ช่อง
อืม
เอาเด้อสำหรับของผู้ใดก็ได้ติดตามไปก่อนสำหรับ
ครับ เอาช่องเสียงขา Official บ่ได้ลงบ่ครับงวดของหัน
ผมบ่ทันมีช่องเมื่อกี้ลงอยู่ครับช่องผมแต่ไอ้งวดเนี่ยผมบ่ทันได้ลงครับเพราะว่าผมบ่ทันว่าง
อ๋อครับผม
ผมค้าแลนซื้อของซื้อหยังนี่ครับ
ครับ งวดที่
เพราะผมจะไปเป็นเจ้าภาพลงทานอยู่กาฬสินธุ์นะครับมื้อวันที่29นะครับ
มื้ออื่น29วันศีลวันพระ
แม่นครับเพราะว่าผมไปจองเป็นเจ้าภาพลงทานครับ
อ๋อไปเฮ็ดโรงทาน ครับเพิ่นมีงานหยังครับผมอยู่ทางกาฬสินธุ์
ขอดโบสถ์ครับขอดโบสถ์
งานขอดโบสถ์ติ
บ้านของฮันนี่ศรีอีสานนะครับเคยได้ยินไหมครับ
อืม เคยได้ยินอยู่ครับฮันนี่ศรีอีสาน
นั่นแหละครับบ้านนั่นเลยแหละครับ
อืมอ๋อแม่น
เดี๋ยวเตรียมของไปมือนี่ครับ
แม่นแม่นเนาะครับช่วง
ผมไป ไหว้เพิ่นทุกปีเลยครับแต่วัดนั่น
ครับ ไปทุกปี
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงปีใหม่ผมก็เดินสายเฮ็ดบุญเรื่อยๆนี่แหละครับเดี๋ยวไปวัดนั่นเดี๋ยวไปวัดนี้
ครับ เอ้าบุญขอดโบสถ์บุญงานอุโบสถงานผูกท่องฝังลูกนิมิตเพิ่นก็เอาช่วงนี้ตัวเนาะมกรากุมภาเนาะ
ครับครับแมนแมนแมนครับแมนครับนี่แหละครับที่ผมจะไปเฮ็ดอยู่ก็แมนอันนี้แหละครับ
ครับ อืม เอาโอ้จังไดก็อนุโมทนาสาธุบุญนำครับผมบ่ค่าตะแลนหาตัวเลข <laughs> ฮอดบ่ได้ไปไส
ครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังได้บุญที่เก่าครับ
ครับผม เอาเป็นจังไดบัดนี้ครับงวดนี้ได้ไปเถอะโอ้เดี๋ยว
งวด
ผมเบิ่งอันนั้นมี47นำนี่งวดที่ผ่านมาแม่นบ่
แมนครับแมนครับ
ให้ว่าแตกบนแตกล่างงวดที่ผ่านมา
ก็ได้ทั้งบน ครับทั้งบนทั้งล่างครับ
ครับ
สำหรับคนที่เขาตัดเหรียญกับถือสองตัวทั้งบนทั้งล่างครับ
ครับผม
แต่งวดนี้ผมก็ได้สตองวดแต่วันที่18พุ่นละครับผมก็บอกให้ทั้งช่องไป18นะครับ
อืม ครับ
คือผมฝันว่า งวดเมื่อกี้ผมเอาเรียงงวดเมื่อกี้นะผมฝันว่าสร้างมาบ้านผมสองตัวบ้านเลขที่ผม19นะครับผมก็เลยบอกว่า
อื
819ผมนับขาสร้างเอาครับสองตัวกับ8นะครับ
ม ครับ
เป็นสร้างน้อยนะครับ
ครับ
มันโมเมนต์สร้างไง ผมเลยนับขาสร้างเอาเป็น8ผมเลยเอา819
อืม
เพราะบ้านเลขที่ผม19ครับ
เต็มเต็ม
สร้างน้อยมาหาผมครับ
โอ
ผมก็เลยบอกว่าถ้าผู้ใดบ่มัก3ตัวก็ซื้อ19ซื้อก็ได้บ้านผมเลขที่ 19แต่วันนี้ผมฝันมา
้ยฝันดีตัวนี้ ครับ ครับ
มีคนเอาเงินมาให้ผม728 บาท ตั้งแต่วันที่18เลยครับต่องวดเลยครับเนี่ย
อันนี้คือฝันตองหมดเลย
ครับ728 บาท แต่บัตรเพิ่นสิไปเพิ่นเลยว่าอย่าลืม650นะเพิ่นว่าเพิ่นว่าจังซี่แหละครับ
อย่าลืม650นะ
ครับ แต่ว่าให้เงิน728 บาทเนี่ยบ่ได้ว่าให้ไปซื้ออหย่างเด้แต่ว่าเอาเงินมาให้728
ครับ
บาท บัตรเพิ่นสิไปเพิ่นเลยว่าอย่าลืม650นะเพิ่นว่าแล้วก็ย่างหันหลังไปเลยครับ
ครับผม
บัดนี้เลขล่างนั่นเพิ่นมาบอกไว้ก่อนผมสิฝันเด้ครับเลขล่าง เลขล่างเพิ่นบอกผม ก่อนที่จะเอาเงินมาให้ผมเด้ครับ
ครับ
คือว่าเพิ่นมาบอกว่างวดนี้ข้างล่างนี่ คือ45 20เพิ่นว่าสิไหมครับ
หืม4 5 20
เพิ่นมาเป็นในๆสิครับเพิ่นมาเป็นในๆสิเลยนะ
ครับ
45 20นะล่างเพิ่นว่า ผมก็เลยว่า45มันก็20อยู่แล้วเนาะมันเป็นบอก20นี่จังได๋ซั่นน่ะมันเป็นเลข2ตัวไหมครับข้างล่าง
แม่นครับ เป็นเลขสองตัว
แล้วเพิ่นบอกว่า45 20เพิ่นว่าจังซี่ไหมผมก็เลยว่าเดี๋ยวผมสิซื้อทั้ง45ทั้ง20ไปสิแหละครับ
ครับ ครับผม
แต่ข้างบนนี่คือบอกเป็นตัวเลยครับ650
650เนาะ
ครับแต่ว่าก้อนสิบอกตัวนี้เพิ่นเอาเงินให้ผมน่ะ
ครับ
728 บาท
728 728เอาเพิ่นก็บอกสองหางคือกันตัวนี้ครับทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับว่าอันนี้เพิ่นไม่ได้บอกตัวเลขด้วยครับแต่ว่า728 บาทเพิ่นเอาเงินไหมครับ
แม่นครับ
เพิ่นบอกว่านี่เงิน728
อ่า
บาทนี่
ครับ
เอาไว้ ถ้าเพิ่นสิไปเลยเพิ่นไม่บอกว่าอย่าลืมเลข650นะเป็นวางสี่นะครับ
ครับผม
ผมก็เลยว่า ก็สิเป็นตัวไหนล่ะบัดก็650เท่าแล้วผมว่า
แม่นครับคืออยู่หก
ผม งวดนี้ผมก็ได้ประมาณนี้ครับผมบ่ทันฝันหยังอีกจักเที่ยเลย
อื
ตั้งแต่ผมฝันแต่พูดมาผมก็ได้แค่นี้ตลอดเลยเลข
ม ครับก็คือมาตั้งแต่ตองวดเลย
ผมก็สิ ครับแต่ว่าผมบ่มักครับเลข650นะครับผมบ่มักผมผลมามักเลขกัน782ถึงนะครับหลายไหมครับ
<laughs> 728มักหลายกว่าบ่ครับ
728นะครับให้มันผมซื้อผมก็ซื้อ82 28 38ไปสิครับ
ครับ
เลขซื้อขึ้นซื้อลงนะครับ
ครับผม
เพราะว่าหลังจากที่ว่า ผมได้เลขตัวนี้แล้วผมมาฝันเกี่ยวรถผมมารถผมแล่นถอยหลังตลอดเลยครับ
ครับ
รถผมทะเบียนมัน8311นะครับ
8311
ครับผมก็สิเลยซื้อ83 82มันแล่นถอยหลัง3คืนเนี่ย
ครับ ฝันต่อครับ
ผมก็เลยว่าให้มันเลขมันสิลดไม่จังไดซั่นดอก
อืม
แต่ใจจริงนี่ผมได้เลข2ตัวหน้างวดนี่คือ650กับ782เนี่ยแต่ผมผัดมัก782หลาย
ครับ
สำหรับ FC ที่เพิ่นมักก็สามารถตัดเลนได้ครับแต่ส่วนตัวผมนี่มัก28 82 83หลายผมบอกตรงเลยหมด
ครับ มุ้ยแต่ว่า
เพราะว่ามื้ออื่นผมก็สิได้ไปทำบุญแล้วมันก็ฝันเกี่ยวรถ
ครับ
มื้อคืนนี่สองคืนติดกันแล้วผมก็เลยว่าให้มันรถเพิ่นให้โชคบ่สิไปเฮ็ดบุญให้จังใดนี่แหละประมาณนี้แหละครับเด็ก
ครับทะเบียนรถ8311
ครับ
โอ้ยเลข38คือดังคักแท้
คัน38ดังก็เฮาก็ซื้อ82แหละครับเลขเพิ่นก็ให้มาอยู่782ครับ
<laughs> เนาะ8228เนาะ
ครับ ผม
โอ้
ไม่รู้ว่าเลขมันดังเพราะว่าผมบ่ค่อยได้เบิ่งโซเชียลผมปล่อยเลขไปผมก็ ไปนั่นไปนี่ผมก็เลยบ่รู้ว่าเลขตัวใดมันดัง
ครับผม ครับแต่ว่า 50ก็บ่ธรรมดาเดิครับ
เพราะเลข
เลข50ก็กระดังคือกันงวดนี้ทั้ง38ทั้ง50เลย
ครับครับผมก็ปล่อยให้ตั้งแต่ วันที่18ผมนะครับทั้ง
ครับ
เลขตัวนี้นะครับ650กับ782นี่ครับ
ครับ ก็คือมี
ผมฝันจังซี่ผมก็ว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่เขาอยู่หรอกครับเลขแต่ว่า ความมั่นใจของผมนะผมมั่นใจ782ก็ได้ครับเลขผมว่า650บ่หรอก
โอ้ให้ว่าขับวงก็คือวง782 728
ผมสิสลับเลขนะครับเพราะว่าเพิ่นให้728ผมจะให้เป็น782บาทสินะครับ
ถ้าเน้น อ๋อครับผม
เพราะว่าเพิ่นหันหลังกลับนะครับ
ครับ
คันแม่นผมมักผมซื้อผมก็ซื้อ782นี่ครับซื้อขึ้นซื้อลงเอา
ครับ
มันมาตรงกับเลขรถผมเนี่ยผมไปซื้อ81 82 83นี่เลยครับ
ครับ
แต่ว่าผมหาศูนย์ผมบ่มักผมบอกตรงบ่มักบ่ออกดอกผมมา
<laughs>
อันนี้มันความมักส่วนตัวผมเนาะผมก็ว่าบ่ออกดอกผมบ่มัก
ครับเออ
ผมก็ซื้ออยู่หรอกแต่ว่าผมบ่มักผมไม่อยากให้มันออกเลขตัวนี้ผมบ่มัก
ครับ ถ้าเปลี่ยนเป็น
คันว่ามันดังก็ให้มัน
ถ้าเปลี่ยนเป็น 506เดี๋ยวครับเป็นตรงไหน
อ่านได้ไหมครับ 506ก็คือเก่าครับเพราะว่าเลขตัวนี้ผมว่ามันบ่ดาวครับ
ครับ
มันบ่มีในสเต็ปผมเลยนะครับงวดนี้
อืมให้ว่าบ่ได้คิด
บ่มีในสเต็ปผมเลยนะครับงวดนี้
อืมให้ว่าบ่ได้คิดมักเลย
เพิ่นมาบอก ผมอยู่จริงแต่ว่าผมบ่มัก
ครับ
ผมตื่นขึ้นมาผมก็บ่มัก
ครับ
ผมไปซื้อลอตเตอรี่ผมก็ซื้อตัวนี้ได้หลาย782นี่หลายครับ
ครับผม
อัน650ผมก็หยิบมาไว้แค่2ใบนึงผมบ่มักผมบอกตรง
ครับ อื
ถ้ามันสิออกมันสิเป็นไปได้ผมว่ามันต้องออก560หลายก็แต่มันสิออกอยู่ดี
ม แม่นบ่ครับ
กับ05 06บ่ออกแต่ว่า60นี่สิออกอยู่
ครับ
อันนี้เป็นความมักส่วนตัวผมเนาะก็บ่ได้ว่ากัน
ครับผม
ครับคือผมมักเลขกัน782นี่ละหลายนะผมบอกตรงเลย
ครับผม
ถ้าเทียบที่มักนะผมก็สามารถซื้อได้เลขผมมี2ตัวเท่านี้งวดนี้ ข้างล่างก็มีตัวเดียวถือว่ามีตัวเดียวด้วยนะ
ครับ
45 20เนี่ยเพิ่นบอกผมมา45 20
45 20
เขาก็ซื้อ 20นั่นแล้วเพราะว่า45มันก็20เนาะ
ครับผม มันก็จะเป็นสองตัวคือ45กับ20ถูกต้องป่ะครับ
ซื้อ แม่นครับ เพิ่นคล้ายๆคล้ายๆให้เฮาบ่ลืมให้เพิ่นบอกว่า แต่ใจจริงเพิ่นสิบอก20นี่แหละแต่เพิ่นเองว่า45 20เพิ่นว่าจังซี่แหละผมก็เลยเอ้า
อืม
45มันก็20อยู่แล้ว
ครับแมนครับ4คูณ5กับ20อยู่แล้ว
ครับ คันมักกะบอก FC จัดรถครับผมเลขผมบ่หลายครับ
ครับ
งวดนี้บ่หลายอีหลี
น้อยมากๆครับงวดนี้
ครับ
มีแต่เลขฝัน
ผมได้แต่ต้องงวดแล้วผมก็บ่เคยเปลี่ยนตัวเลขผมครับ
ครับ
FC โทรมาผมก็บอกเพิ่นบนกับ2ตัวเลขล่างกับ2ตัวซั่นนี่แหละครับ
ครับผม เอาแต่ว่า
สำหรับเลขงวดนี้
ครับผมเส้นขาครับไอ้ทุกงวดนี่คือเห็น
ครับผม
ทางเส้นขานี่ จุดธูปแต่ว่างวดนี้บ่ได้จุดมันบ่ครับงวดนี้จุดบ่
งวดนี้ผมล้อจากไอ้กลับมาจากไอ้ เอียงก่อนครับไปเฮ็ดไอ้
กาฬสินธุ์นี่บ่
โรงทานครับ
ครับโรงงานกาฬสินธุ์เนาะ
ครับครับครับประมาณวันที่ เดือนนี้มัน31มื้อแล้วครับประมาณวันที่ 30วันเอาใกล้ๆวันศีลหน่อยครับผมไปจุด
ครับ ครับ
ใกล้ๆแล้วมือเลขสิออกครับผมจุด
บ่ บ่เป็นอย่างที่สาเหตุที่ถามนี่เพราะว่าเลขธูปนี่ มันเข้าดีไหมผมเบิ่งแหมบ่เข้าก็แต้มเดียวบ่เข้าก็แต้มเดียวแค่นั้นแหมถ้างวดใดที่หลุดน่ะ
ครับวันเมื่อกี้ผมก็จุดอยู่ครับมันได้เท่าไหร่349นี่ประมาณนี้แหละครับผมจำบ่ได้จำบ่ผิดครับ
ครับ อื
มันได้ 349ครับ
ม ครับ อ๋อ
แต่ว่า ผมฝันแบบนี้งวดที่แล้วนี่ มันเข้าเลขล่างเต็มๆเลยครับ47ครับ ฝันว่าเพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้งวดที่แล้วเนี่ย
ครับ
7ใบแต่ผมเรียกเอา2ใบมันมีเลขท้าย674ครับมันก็เข้า47ครับ
อืม
แต่งวดนี้เพิ่นเอาเงินมาให้ เป็นเงินเลยครับ
อ๋อนี่คือสาเหตุที่มัก782หลายกว่า
728บาท แม่นครับ
ด้วยคือกันเนาะ อืม
ผมก็เลยว่าให้มันเพิ่นบอกตัวเลขแล้วเพิ่นทำท่าเว้าไปตัวไม่ซื้อเนี่ย
ครับบัง
เพราะว่าเพิ่นพ่อให้แล้วแบบเพิ่นสิไปเพิ่นว่าอย่าลืมเลข650นะเพิ่นว่าผมก็ว่าโอ้ยคือบ่มักแต่นอกโอกาสผมว่าที่
ครับ <laughs>
แต่ว่า เอาจริงๆนี่ผมว่ามันเป็นโตเงินหมดละครับเพราะว่างวดที่แล้วมันก็ยังเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่ครับ
ครับ
674งวดนี้มันเป็น782ด้วย728ครับ
ครับผมมีโอกาสครับ
แต่ว่าสำหรับเลขล่างนี่บ่เปลี่ยนเลยครับ
ครับ
ผมจำได้แต่มื้อแรกจน เข้าสู่มือนี่ผมก็ยังซื้ออยู่ครับเลข2ตัวผมก็ทยอยซื้อเข้ามาสะสมไว้หลายอยู่ครับ
ครับสำหรับ 20
นี่20 กับ 45 20 กับ 45ครับ
ครับ20 และ 45 เนาะ
ครับ
อืม
ผมมักประมาณนี้ครับเลขผมบ่หลายเลยแหละงวดนี้บ่หลาย
ครับผม ครับ เอาก็ถือว่า
กะมีเท่านี้เนาะโอเคเนาะก็ถือว่า
ครับ ถือว่าแข็งมากๆครับผม
เป็นแนวทางแล้วครับเนาะ
ชอบกระจัดเนาะ
ก็ ลองมัก ครับมักก็จัดไป
ครับผม
คันบ่มักก็เบิ่งหลายๆสำนักใส่กัน
ครับ
ขอให้มีโชคใส่ปีใหม่เด้อผู้ใดก็ได้
<laughs> เอาอย่างไรก็ขอบคุณเซียนขาหลายๆครับผมที่แบ่งปันครับผม
ครับครับครับผมครับครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ